สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจากคุณจันทิมานะคะ คุณจันทิขออภัยค่ะ ขอเก็บ เลขที่บัญชี เก็บก่อน มาดูค่ะ เหรียญคุณจันทิมาส่งเข้ามาหนึ่งถุง สองถุงแดง สามถุงขาว หนึ่งกล่องเปล่า เก็บกล่องไว้ก่อนมาดูเหรียญก่อนนะคะ ขอบคุณคุณจันทิมานะคะ ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถคนที่ส่งเหรียญมาขายป้านาถนะป้านาถขอบคุณมากจริงๆว่าท่านน่ะไว้ <laughs> ท่านน่ะไว้ใจป้านาถแล้วนะคะ ท่านถึงได้ส่งมาเมื่อเปิดมาก็จ๊ะเอโอ้ยไม่เป็นไร ไม่ว่ากันของมาถึงแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จะส่งกลับหรือก็ใช่ที่ก็รับไว้นะ ราคาเท่าไหร่ก็บอกเท่านั้น แต่ป้านาถก็จะเน้นตลอดเลยนะว่าชำรุดอย่าส่งมาไม่รับนะคะ เหรียญนี้ก็ตีเป็นชำรุดแต่ไม่เป็นไรนะ โอเค ไม่ว่ากันเนี่ยชำรุดทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเหรียญที่ส่งมาโอเค ค่ะ เหรียญนี้นะคะเหรียญ1บาทตราแผ่นดินพศ2505ต่อจากนี้ไปนะคะ ต่อจากวันนี้ไปต่อจากคลิปนี้ไปเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ3บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนเหรียญ1บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ3บาทค่ะ เน้นย้ำนะคะ1บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ3บาทค่ะ1บาทตราแผ่นดิน2500รับซื้อเหรียญละ15บาท นะคะ ปรับลดค่ะ เนี่ยค่ะมาให้ดูนะคะว่าแบบไหน1บาทตราแผ่นดิน2500เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ15บาทนะคะ เหรียญนะคะถึงจะหายากอย่างไรนะคะ จะหายากแค่ไหน ในเมื่อ นักสะสมไม่นิยมไม่มีกระแส ขายไม่ได้ ราคาก็ ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะสำหรับเหรียญนะหายากมากๆ หายากจริงๆ แต่ถึงจะหายากอย่างไรก็ไม่มีกระแสไม่มีคนเล่น ไม่มีคนสะสม ก็ ความหมายก็ เท่าที่แค่หายากนะคะ ไม่ได้รับความนิยมไม่ได้สะสมขายต่อไม่ได้ค่ะนะคะ ชัดเจนนะคะ เหรียญ1บาทตราแผ่นดิน2505แบบนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละ3บาท เหรียญ1บาทตราแผ่นดิน2500เนี่ยค่ะเขาต่างกันตรงนี้2500อันนี้2505เนี่ยค่ะแตกต่างกันชัดเจนนะคะอย่าหลงประเด็นอย่าเข้าใจผิดกันนะคะ2505 2500ค่ะ2500รับซื้อ15บาท2505รับซื้อ4บาท ขออภัยค่ะรับซื้อ3บาทนะคะ3บาทกับ15บาท ค่ะ ความแตกต่างของเหรียญนะคะ ให้ดูชัดเจนแล้วค่ะมาดูต่อว่า คุณจันทิมาส่งเหรียญอะไรมาขายให้ป้านาถอีกเอาดูถุงนี้แล้วกันถุงใสๆโอ้โห อ๋อเมื่อกี้ที่ปนมาอยู่นี่เหรียญหนึ่งอ๋อเขาสลับกันค่ะเหรียญ1 บาทอยู่นี่เหรียญหนึ่งโอเค ชำรุดเนาะไม่เป็นไร ว่ากัน เหรียญ5 บาท ครุฑตรง เหรียญ5 บาท ค่ะโอ้ยขออภัยค่ะโอ้โหเสียทั้งนั้นเลยค่ะเหรียญ5 บาทครุฑตรงพศที่เหรียญระบุไว้2525นะคะเนี่ยค่ะที่เหรียญทุกเหรียญเขาจะระบุที่เหรียญเลยคือ2525เหรียญ5 บาทครุฑตรงพศ2525รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะเหรียญนี้ไม่ลดนะคะเหรียญอื่นอ่ะป้านาปรับลดหมดเลยราคานะคะเพราะไปต่อไม่ได้โอ้ ปนมาเยอะอยู่ค่ะ ราคาไปต่อไม่ได้นะคะจึงปรับลดเนี่ยค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทอันนี้ไม่ลดให้ราคาเดิมค่ะครุฑ5 บาท ครุฑตรงที่เรียกครุฑตรงคือครุฑเขาอยู่ตรงกลางนะคะกลางเลย ครุฑอยู่กลางเหรียญเราก็จะเรียกว่าครุฑตรงครุฑตรง5 บาทครุฑตรงพศระบุ2525จำนวนผลิตแต่จริงๆจะอยู่ที่นกวายุภักษ์นะคะ ส่วนที่ปั๊มที่เหรียญนี่คือ2525ทุกเหรียญเหมือนกันหมด แต่ละพศนะคะจะดูตรงนี้ค่ะความแตกต่างแต่ละปีจะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวป้านาจะมาให้ดูแล้วกัน นะคะค่ะเหรียญ5 บาทครุฑ5 บาทครุฑตรง2525พศผลิตอยู่ตรงนกวายุภักษ์ตรงนี้จะมี25 26 27 28 29ค่ะ จำนวนผลิตแต่ละพศนะคะ2525จำนวนผลิตน้อยหายากนะคะ2526ผลิตเพียง100,000เหรียญเท่านั้นนะคะ2526จะผลิตน้อยสุดค่ะ100,000เหรียญเท่านั้น2527เยอะขึ้นมาหน่อยค่ะ2527น่าจะเป็น700,000เหรียญ2528และ2529สองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะหาง่ายค่ะนะคะถ้าจะเก็บนะคะดูตรงนี้ค่ะตรงนกวายุภักษ์ถ้าเป็น2526 2525 2527เก็บได้เลยค่ะนะคะเก็บได้เลยเป็นเหรียญที่หายาก ดูตรงนี้นะคะอย่าไม่ต้องไปดูตรงนี้แล้วตรงนี้เขาเหมือนกันหมด2525เหมือนกันหมดดูตรงเนี้ยค่ะรูปนกวายุภักษ์เนี่ยค่ะตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังอยู่ใต้คำว่าบาทปีกหน้าเขาจะเป็นเลข2ปีกหลังจะเป็นเลข5 6 7 8 9ค่ะเป็นเลขไทยนะคะกดทับลงไปบนปีกนกค่ะ นะก็ไปดูกันนะ ถ้าใครมีก็ ลองดูเก็บไว้ค่ะมีอนาคตแน่นอน แล้วมาดูเหรียญนี้อีกสุดท้ายละเขามีมาแค่3พศนี่ค่ะ อันนี้ครุฑเฉียง เหรียญครุฑเฉียงนะคะเขาก็จะมี2 พ.ศ. ค่ะ รับซื้อเหรียญละ10 บาทเท่ากัน เดี๋ยวป้าจะเลือกนี่ไง เหรียญครุฑเฉียงพ.ศ. 2520เห็นไหมคะ ที่เหรียญเขาก็จะระบุเลย2520 2520ค่ะ รับซื้อเหรียญละ8 บาทนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ป้านาถพูดผิดไหมนะคะ8 บาทนะคะ ไม่ใช่10 บาทเมื่อก่อนนะเคยรับ10 บาท ตอนนี้ปรับลดลงเหลือ8 บาทค่ะ เหรียญครุฑเฉียงปี2520ปรับลดลงมาเหลือรับเพียงเหรียญละ8 บาทค่ะ เพราะเหรียญรับ10 บาทแล้วไปต่อไม่ได้ค่ะ ขายต่อไม่ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ปรับลดค่ะ ลดลงมาเหลือเหรียญละ8 บาทนะคะ ครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงปี2520ค่ะ รับซื้อเหรียญละ8 บาท ครุฑนี้เขาจะมี2522 2520และ2524นะคะ2524เขามีราคาแพงค่ะ ลองดูนะคะเผื่อมีเผื่อใครเจอ